ครับผมสวัสดีครับผมวิทวัฒน์ ณวรรณมานะครับวันนี้จะมานำ เสนอเกี่ยวกับการสร้าง Google Site นะครับ อันดับแรกเลยก็ต้องไปที่ Google Chrome นะครับ พิมพ์ที่ URL นะครับ site.google.com นะครับ แล้วก็ เลือกบัญชีนะครับก็เป็นอีเมลนะครับของ Google นะครับ ครับผมนะครับเมื่อล็อกอิน นะครับ ผ่านตัวเมลของ Google แล้วนะครับก็มาที่ไซต์นะครับ ก็ไปที่ที่สร้าง นะครับตั้งชื่อ ไซต์นะครับ นะครับเลือกทีมนะครับ แล้วก็คลิกที่สร้าง นะครับ ตอนนี้เป็นไซต์ทดสอบนะครับ นะครับเริ่มแรกเลยนะครับก็จะ มีเมนูต่างๆนะครับเมนูแรกคือการแก้ไขหน้าเว็บนะครับตัวที่เป็นรูปดินสอ นะครับก็สามารถแก้ไขได้นะครับ คลิกและแก้ไข นะครับเมื่อพิมพ์ตัวอักษรเสร็จนะครับเราก็สามารถแก้ไขนะครับ เพิ่มเป็นตัวหนานะครับเพิ่มขนาดของฟอนต์ นะครับ หรือจะจัดกึ่งกลางนะครับ แล้วก็คลิกกดที่บันทึกนะครับคลิกที่บันทึก นะครับก็จะเป็นหน้าแรกนะครับ ต่อไปในการเพิ่มหน้านะครับ ก็ไปคลิกที่การสร้างหน้านะครับ เราสร้างหน้าวิชา ฟิสิกส์ม.5 นะครับ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเลือกตำแหน่งอื่น นะครับ คลิกให้เป็นสีแดงตรงชื่อนะครับ เพื่อจะให้มันอยู่ใน ระดับเดียวกับตัวหน้าแรกนะครับคือเป็นศัพท์เดียวกันนะครับ คลิกสร้าง นะครับก็จะได้หน้าที่เป็นวิชาฟิสิกส์นะครับ นะครับ พิมพ์นะครับเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับหน้านี้นะครับ วันนี้ก็สามารถใช้ การ Copy นะครับแทนการพิมพ์นะครับ เพื่อการสะดวกและรวดเร็วนะครับ นี่ขอยกตัวอย่างก่อนนะครับ สั้นๆนะครับ แล้วก็กดที่คลิกที่บันทึก นะครับก็จะได้ เนื้อหาของหน้าแรกนะครับชื่อว่าหน้าของวิชาฟิสิกส์ม.5 นะครับ นี่ผมจะใส่เป็น ตัวหน่วยนะครับในรถที่1ที่2ที่3 4ที่5นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเพิ่มหน้าอีก นะครับ เสร็จแล้วเลือกตำแหน่งอื่นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการเลือกตำแหน่งของหน้าเว็บไซต์นะครับ ก็จะให้อยู่ในตำแหน่งในศัพท์ของ วิชาฟิสิกส์ม.5 นะครับซึ่งเป็นหน่วยเราสร้างไว้นะครับ ก็จะให้อยู่ในส่วนของวิชาฟิสิกส์ม.5 คลิกสร้าง นะครับ หัวที่1ก็จะเรื่องโมเมนตัมนะครับก็จะอยู่ในศัพท์ของวิชาฟิสิกส์นะครับ นะครับในส่วนนี้เราสามารถแทรกเนื้อหานะครับจาก หรือว่าความรู้อื่นได้นะครับ ไปที่แทรกนะครับ มันเพิ่มเนื้อหาจาก YouTube นะครับ แล้วก็ไปที่ YouTube นะครับ คลิกที่หน้าใหม่นะครับ เราไปหาลิงก์ที่ YouTube นะครับ นะครับ เราจะเอานี้ก็แล้วกันนะครับเอาลิงก์นี้นะครับ แล้วก็ copy นะครับ URL นะครับ ไปวางนะครับตรงนี้นะครับ ตรงแทรก วิดีโอ YouTube นะครับ และขนาดนะครับ แล้วกดบันทึกนะครับ แล้วก็ส่วนนี้นะครับก็คือการจัด หน้าของ YouTube นะครับ จัดกึ่งกลางนะครับแล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ จัดซ้ายจัดขวานะครับซ้ายขวานะครับ แล้วก็คลิกบันทึกนะครับ ในส่วนของ YouTube ก็จะมาโชว์นะครับในส่วนที่1นะครับ หรือต้องการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ มาคลิกที่หน้า ตรงนี้นะครับในส่วนของการแก้ไขหน้าเว็บนะครับ เราก็สามารถแก้ไขได้นะครับลบออกก็ได้นะครับถ้าพิมพ์ผิด หรือเพิ่มเนื้อหาผิดนะครับ ลบตรงนี้ได้นะครับ ส่วนถัดไปนะครับก็เพิ่มหมวดรู้ที่2นะครับ เข้าไปที่เพิ่มในการสร้างหน้านะครับ นี่พอ สร้างเป็นตัวอย่างนะครับ เลือกตำแหน่งอื่นนะครับ เลือกเป็นวิชาฟิสิกส์นะครับเพราะว่ามันจะอยู่ในศัพท์เดียวกัน นะครับ เรื่องที่1เรื่องที่2นะครับ นี่ก็เพิ่มเนื้อหาได้ตามสะดวกนะครับ หรือจะเพิ่มไฟล์นะครับ นี่เราบันทึกไปก่อนนะครับ เพิ่มหน้าอีกหน้าหนึ่งนะครับ นี่เป็นเรื่องที่3เลือกตำแหน่งอื่น นะครับเลือกเป็นวิชาฟิสิกส์ม.5 นะครับแล้วก็คลิกสร้าง นะครับ บันทึก นะครับหรือจะเพิ่มในส่วนของ หน้าประวัติผู้จัดทำนะครับ ก็ นะครับเพิ่มหน้า สร้างหน้านะครับ แล้วก็ไปที่เลือกตำแหน่งอื่น นะครับ เลือกไปที่ นะครับที่ครูนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะให้อยู่ในระดับเดียวกันนะครับในส่วนของฟิสิกส์กับหน้าแรกนะครับ ประวัติผู้จัดทำนะครับให้อยู่ในส่วนนี้ นะครับ ในกรณีที่การ ต้องการย้ายหน้านะครับ ย้ายหน้า ย้ายศัพท์ของหน้านะครับ ก็จะคลิกที่หน้านั้นก่อนนะครับจะยกตัวอย่างเช่นหน่วยจำนวนที่3นะครับ แล้วก็ ไปที่รูปตัวเฟืองตรงนี้นะครับแล้วก็ไปที่ย้ายหน้าเว็บนะครับ มันจะย้ายไปที่ในส่วนไหนนะครับ ก็เลือกคลิกสีแดงแล้วก็คลิกย้ายนะครับ อันนี้ไม่ต้องนะครับก็ถูกต้องแล้วนะครับ ในส่วนถัดไปนะครับ เมื่อทำเว็บไซต์เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปที่นะครับแชร์นะครับ เพื่อทำให้เว็บไซต์นี้ออนไลน์นะครับ ที่แชร์นะครับ นะครับ ที่เปลี่ยนนะครับตัวนี้นะครับ เลือกเป็นสถานะทางเว็บนะครับ แล้วก็บันทึกนะครับ การเข้าถึงนะครับให้ดูได้นะครับ ผม นะครับ แล้วก็เปิดการใช้งานสิทธิ์ระดับหน้าเว็บนะครับ คลิกเปิดอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมนะครับ เมื่อเราคลิกเปิดเพื่อออนไลน์เสร็จแล้วนะครับ ตรงปุ่มตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็น จะเขียนคำว่าปิดการใช้สิทธิ์ระดับหน้าเว็บนะครับ Copy URL เก็บไว้นะครับ URL ที่ได้นะครับ ก็จะมันจะยาวนะครับ ซึ่งมีปัญหานะครับในการจำนะครับ แล้วก็ Copy นะครับ แล้วไป ที่นะครับ เว็บ gg.gg นะครับ แล้วก็ enter นะครับ ตอนนี้เราจะทำการ ย่อ URL ลงนะครับ จาก copy link เมื่อกี้นะครับ แล้วก็เพจวางนะครับ แล้วก็ ต้นไม้ลิงก์นะครับ เลือกเป็น นะครับ AUNNNC นะครับ กดไปที่ shorten URL นะครับ infile นะครับรอสักครู่นะครับ เราก็จะได้ ตัวเว็บไซต์ของเรานะครับที่ มี สั้นลงนะครับ และก็สวยงามนะครับ ทดลองดูได้นะครับ แล้วก็ copy ในส่วนของ URL นะครับ แล้วก็ไปเพจว่า นะครับ gg.gg นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ พิมพ์เองนะครับ slash AUNNNNNNC นะครับ enter นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลิงก์เพื่อมาหาตัวลิงก์ไซต์ของ Google นะครับ ก็ข้อจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการทำ Google Site นะครับ สวัสดีครับ